สวัสดีครับ ผม bomzaghi4 นะครับ เรามารับชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับ มาดูซีซั่น สี่สิบเก้า ครับ ซีซั่นนี้เป็นซีซั่น full ตำนานการ์ดสีทองล้วนๆนะครับผม รอบคัดเลือกนัดที่สองนะครับ เพื่อชี้ชะตาใครจะผ่านเข้าไปสู่รอบแบ่งกลุ่มครับ ระหว่างคุณแท็กพบกับคุณอาร์มไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมแท็กจากขับเดอะก็อตฝากเชียร์ฝากติดตามจากทางขับด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์มมอนเตอร์ไทยแลนด์ครับนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
รอบคัดเลือกจะเป็นการแข่งขันแบบสองนัดเย่าเยือนนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูนัดแรกกันก่อนนะครับ นัดแรกเตะกันที่บ้านคุณแท็กนะครับ มากับชุดเสื้อสีแดงดำนะครับ บุกจากซ้ายไปขวานะฮะ ส่วนฝั่งของคุณอาร์มมากับชุดสีขาวดำนะครับ โมเดลของยูเวนตุสนะครับ นาทีที่ สิบเอ็ด นะครับ ฝั่งของคุณแท็กได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับ เป็นตอเรสชิงกับลูมินิเก้ก่อนที่จะเป็นตอเรสครับ ยิงหนีมือโอลิเวอร์คานเข้าไปฮะ คุณอาร์มตัดสินใจเรียกโอลิเวอร์คานออกมานะครับ เพราะว่ารู้แล้วว่าจังหวะนี้ชิงแล้วหลุดเลยนะครับ แต่ก็ปิดมุมไม่ทันนะครับ คุณแท็กนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับ นาทีที่ สี่สิบเก้า ครับ ก็เอาคืนบ้างครับ จังหวะวันทูเหมือนกันนะครับ เป็นลูมินิเก้ฮะ ฝั่งนู้นมีลูมินิเก้ ฝั่งนี้ก็มีลูมินิเก้เช่นกันนะครับ ตีเสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับคุณอาร์ม นาทีที่ หกสิบสาม ครับอ่าเอาอีกแล้วครับคู่เดิมฮะลูมินิเก้กับตอเรสซัดด้วยซ้ายเข้าไปครับเป็นลูมินิเก้นะครับมา ลุงลุมอยู่ฝั่งไหนก็โหดฮะนี่เป็นร่างบอลทองนะครับช่วงท้ายเกมนะครับฝั่งคุณอาร์มส่งไมเคิลโอเว่นลงมาแทนลูมินิเก้แล้วแผงฤทธิ์ในช่วงทดเจ็บครับไมเคิลโอเว่นหลุดมาทางขวานะครับยิงมันติดบล็อกครับ มาลูกนี้ไม่เข้านะครับได้เตะมุมไปครับฝั่งคุณอาร์ม เกือบได้เหมือนกันนะครับถ้าแพ้มาเนี่ยโอ้โหนัดสองลำบากเลยนะครับคุณอาร์ม แต่ว่าจังหวะสุดท้ายของเกมนะครับเป็นลูกเตะมุมของคุณอาร์มครับพอลสโคครับไอหัวแดงเพลิง แบบเปิดเลียดเลียดยัดเข้าไปนะครับให้กับโยฮันครับแต่ว่าโดนสไลด์ครับเบคแฮมเคลียร์ออกมาเข้าทางปาติกเวล่ายิงหวดด้วยขวาเข้าไปตุงตะกายอย่างสวยงามครับโอ้โหทีเด็ดเป็นปาติกเวล่าครับเป็นตัวรับนะฮะเดวิดเบคแฮมเปิดมาเข้าทางปืนพอดีเวล่านี่ก็เป็นตัวที่ยิงไกลได้ดีนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น legend player การ์ดสีทองเท่านั้นนะครับตัวนี้ก็ยิงหมดจดทีเดียวครับโอ้โหแล้ว เสมอกันไปครับพอเคลียร์บอลก็หมดเวลาการแข่งขันครับสองประตูต่อสองครับนัดแรกนะฮะ เราต้องมาดูในนัดที่สองนะครับนัดชี้ชะตานะครับว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงค่อนข้างสูสีนะครับฝั่งคุณแท็กครองบอลมากกว่าเล็กน้อยนะครับแต่โอกาสยิงพอๆกันนะครับอ่ะเราไปชมนัดที่สองกันก่อนนะครับก่อนอื่นเรามาดู line up นักเตะทั้งสองฝั่งกันก่อนนะครับเริ่มต้นที่คุณแท็กนะครับใช้แผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นโอลิเวอร์คานเช่นเคยนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นเปาโลมาดินีกับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์นะครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสครับแบ็กขวาปักจิซองนะครับมิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวล่าเช่นเคยครับมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนเดวิดเบคแฮมกับแอนเดสเอเนสตานะครับมิดฟิลด์ตัวรุกเป็น โยฮันครัฟนะครับผมคู่ซูน่าเป็นเฟอร์นันโดตอเรสกับลูมินิเก้เช่นเคยนะครับคู่เดิมครับ อ่ะฝั่งของคุณอาร์มนะครับใช้แผนเดียวกันนะครับแต่ว่าโค้ชคนละคนกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นโอลิเวอร์คานเหมือนกันนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นกาเลสบูโยกับเปาโลมาดินีนะครับแบ็กซ้ายขวาเป็นตำนานจากบราซิลครับทางซ้ายเรเบโตคาร์ลอสทางขวามาโกสคาฟูนะฮะมิดฟิลด์ตัวรับก็ใช้เป็นปาทริกเวล่าเหมือนกันนะฮะมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนครับทางซ้ายพอลสโคครับทางขวาโลธามาเทอุสนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกใช้เป็นซิโก้นะครับคู่ซูน่าก็เป็นโยฮันครัฟยืนคู่กับคาวไฮลูมินิเก้ครับ เอาละครับนัดที่สองนะครับใครจะผ่านเข้าไปสู่รอบแบ่งกลุ่มนะฮะผู้ชนะจะผ่านเข้ารอบทันทีผู้แพ้จะต้องไปแก้ตัวในสายล่างอีกทีนะครับเกมเริ่มครับ แมตช์นี้นะฮะทางฝั่งคุณแท็กจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดสีเดิมนะครับของ True Bangkok นะครับคุณอาร์มก็เช่นกันนะครับมากับชุดสีขาวดำโมเดลของยูเวนตุสเช่นเคยนะครับ คู่ซูน่าของคุณอาร์มก็ใช้เป็นลูมินิเก้ยืนคู่กับโยฮันครัฟนะฮะแล้วให้ซิโก้เนี่ยเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับบอลอยู่ที่คาฟูครับมาที่ซิโก้ซิโก้หลบวิเอล่าได้ครับเข้าซ้ายต้องลองยิงฮะมาแต่มันบดๆครับแล้วฉลับมาลดินี่นิดนึงด้วยนะครับบอมยาวครับโอลิเวอร์คานประตูที่ใช้เหมือนกันนะครับใช้โอลิเวอร์คานนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะมีการยิงข้ามคานหรือเปล่านะครับ <laughs> อินิสต้าครับ จ่ายถวายไป ไม่ถึงตอเรสนะครับแล้วก็เลยลูมินิเก้ไปนะครับไปเข้ามือโอลิเวอร์คานครับ เวียร่ายัดไปครับลูมินิเก้เอาแล้วครับจังหวะ one two นะครับคุณแท็กก็ยังไม่เข้าครับลูมินิเก้ครับครับจะ ติดโรเบโตคาร์ลอสครับต้องหุบมาช่วยนะฮะต้องอาศัยจังหวะนิดนึงนะครับจังหวะ one two นะครับเกมรับเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษครับโอ้โหจ่ายแม่นทีเดียวครับ จ่ายอย่างคลาสเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้แล้วครับครับไหลมาให้กับตอเรสก็ติดมารินี่แล้วคานต้องเคี่ยวมาเอ้าเกือบจะไปเข้าทางฝั่งตรงกันข้ามนะครับซิโก้ไปที่ลูมินิเก้ครับเบคเคนบาวเออร์ไม่เข้าครับเบคเคนบาวเออร์เบียดนะ รอเชิงอย่างเดียวนะครับคอยคุมเชิงไม่กดแย่งนะครับถ้าเกิดกดแย่งเนี่ยพรวดขึ้นมานี่หลุดเลยนะฮะจังหวะ one two จังหวะพลิกนะครับเป็นบอลของคุณแท็กครับไปทางซ้ายเดเบโตคาร์ลอสคาร์ลอสยัดไปให้กับเบคแฮมเบคแฮมบังแล้วคืนไปที่คาร์ลอสแล้ว one two ให้กับเบคแฮมครับมีโอกาสได้โยนเข้าไปแล้วโคเรียโอถากเสาไปนิดเดียวครับเฟอร์นันโดตอเรส จังหวะมันจำเป็นต้องเปิดด้วยซ้ายนะครับเดวิดเบคแฮม ดูครับแล้วแม่นฮะมาเสียหลักไปแล้วยังเปิดได้แม่นขนาดนี้ครับมามงถากเสาไปนิดเดียวเท่านั้นเองครับยังไม่ได้ประตูแรกครับคุณแท็ก ยี่สิบสี่นาทีผ่านไปนะครับมีโอกาสได้หวัดเสียวแต่ว่ายังไม่มีสกอร์สำหรับแมตช์นี้นะครับ มาทางซ้ายครับคุณอาร์มโรเบโตคาร์ลอส โรเบโตคาร์ลอสยัดไปยาวๆให้กับโยฮันครัฟครับครับหลบเบคเคนบาวเออร์ได้แต่ว่ามีทางฝั่งของปักกิซองนะครับมาช่วยเบคเคนบาวเออร์มาซ้อนแล้วก็แย่งกลับไปได้ครับบอลอยู่ที่ลูมินิเก้ครับตอเรสคืนที่ลูมินิเก้แล้วลองแทงแบบนี้หลุดหรือเปล่าครับมาดินี่เอาไม่หยุด มาดินี่ต้องเรียกคานออกมานะครับคานออกมา <laughs> ฟังออกด้วยเหรอ <laughs> โอลิเวอร์คานบอกปอยนะฮะ <laughs> โยนครับครับไปที่ลูมินิเก้พลิกครับโดนดักมาตรงนี้ก็พลิกย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งซีโก้ทันหรือเปล่าครับซีโก้จ่ายมาลูมินิเก้หัวลูกนี้เข้าไปเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอกาสไม่มากแต่ว่าถ้ายากขอหน่อยครับลูมินิเก้โอ้โห เอาละประตูแรกมาแล้วครับเป็นฝั่งของคุณอาร์มครับ มันเป็นจังหวะที่ มาลดินี่เนี่ยขึ้นมาสูงพอดีนะครับจังหวะที่หนุนขึ้นมาเพื่อจะ กดดันนะครับ กลายเป็นว่าบอลเนี่ยมาเข้าทางซิโก้นะซิโก้ก็จ่ายเลยฮะลูมินิเก้อยู่ตรงนั้นว่างๆครับคาร์ลอสก็ยืนห่างนะครับโอ้โหเอาละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เป็นประตูของคุณอาร์มครับนัดแรกเสมอกันมา สองสอง นะครับนัดนี้ถ้าเสมอต้องมาดู away goal นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีผลแพ้ชนะนะครับก็ไม่ต้องดู away goal นะครับลูมินิเก้ไหลมาเอาคืนได้ทันควันหรือเปล่าครับล้มเด้ เข้าไปแล้วครับมาเดตอเลสโอ้โหจากจังหวะเคลียร์ครับมา หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ไม่ยอมไม่ง่ายเหมือนกันครับคุณแท็ก ดูว่าเคลียร์มาแล้วเริ่มมาจากวิเอร่านะครับ แล้วเป็นลูมินิเก้ให้กับตอเลสจังหวะสุดท้ายครับตรงช่องพอดีเลยครับ ดู ดูฮันครับนะครับลูมินิเก้แล้วแทงมา พื้นที่ระหว่างปูโยกับมาลดินี่นะครับแล้วหวดเข้าไปเลยครับ เอาละครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคุณแท็กได้ประตูตีเสมอจากเฟอร์นันโดตอเรสครับนาทีที่สามสิบเจ็ดฮะ คุณอาร์มจะเล่นจากจังหวะเขี่ยบ้างหรือเปล่าครับโยฮันครับแจงมาให้กับลูมิเก้ก็แหมรู้ทันครับมาลดินี่ เบคแฮมเล่นสั้นๆอืมโดนดักแล้วครับโดนขโมยไปฮะโยฮันครับซิโก้ซิโก้มาที่วิเอล่าครับวิเอล่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นฮะต้องย้อนไปด้านขวาแล้วซิโก้วิเอล่าต้องมาช่วยเอ้าแล้วทะลักครับจับไม่อยู่ครับ แม่เกือบไปเหมือนกันครับสองแตกครับโอลิเวอร์คาน เหลือเวลาสองนาทีในครึ่งแรกครับ โยฮันครับจะมงเช็ดกับตอเลสครับไม่ได้ฮะเป็นบอลของคุณอาร์มครับ เวียร่าจิมมาที่พอลสโคทดเวลาหนึ่งนาทีนะครับลูมินิเก้พลิกมาก็ พลิกมาทางซ้ายก็จ้าเอมาลินี่ครับรอดักอยู่แล้วนะครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับเสมอกันไปอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะยังกินกันไม่ลงนะครับผมแหมแต่ว่าผ่านมาครึ่งแรกเนี่ยฝั่งคุณอาร์มมี เปอร์เซ็นต์การครองบอลที่ดีกว่าเล็กน้อยนะครับเยอะกว่าเล็กน้อยนะครับต่างกันจากแมตช์แรกที่คุณอาร์ม ครองบอลน้อยกว่านะครับอ่ะมาชมเกมอีกสี่สิบห้านาทีครับ แล้วคุณอาร์มจะลองเล่นเร็วจากจังหวะเคลียร์ครับโยฮันครับได้ด้วยครับ วิ่งไปชนเขาครับเสียบอลไปฮะ ลูมินิเก้ครับย้อนมาอิเนสตาโยฮันครับเบิร์นไปครับลูมินิเก้บังอยู่ฮะปูโยก็ ขอแค่ประคองไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดเข้าพวดเมื่อไหร่เนี่ยโดนพลิกโดนหลุดได้เลยนะฮะปากีซองครับเติมขึ้นมาลูมินิเก้พลิกครับแล้วครับโอ้โหถลำนิดนึงเสียหลักแล้วต้องตัดสินใจออกมาครับโอลิเวอร์คาน ทำได้ดีฮะ ใช้โอลิเวอร์คานเหมือนกันนะฮะถ้าพูดถึงผู้รักษาประตูที่เป็น Legend Player การ์ดสีทองนะครับโอลิเวอร์คานเนี่ยมีผู้เล่นใช้บ่อยมากนะครับซีซั่นนี้ลูมินิเก้ครับตักมาให้กับสโคที่หลุดมาแล้วสโคยอมหรือเปล่าครับปักกีซองบอกไม่ยอมครับพี่สโคเราเคยเล่นด้วยกันที่แมนยูนะฮะเรารู้ทางกันดีแล้วลูมินิเก้โอ้ยชนเหลี่ยมนอกครับ มาหวดด้วยซ้ายครับลูมินิเก้ดูครับ โอ้โหเคลียร์ออกมาแล้วเข้าทางฝั่งของคุณอาร์มครับยิงด้วยซ้ายฮะลูมินิเก้ชนเสาครับแต่ไม่ชนคานฮะ ถ้าชนคานอาจจะติดเซฟนะครับแต่นี่ชนเสาออกไปครับ คานประตูหรือว่าคานผู้รักษาประตูครับอ้าวจุกครับมาทิอุส เตะ เตะเตะอัดไปหนึ่งทีครับโรเบโตคาร์ลอสเบคแฮมครับส่งมาที่ตอเลสเบิร์นไปครับโยฮันครับ ลูมินิเก้ย้อนมาที่อิเนสตาครับโยฮันครับครับเป็นตัวชงนะฮะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ ตอเลสตอเลสหลอช่องจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับอิเนสตาแล้วให้กับโยฮันครับพักบอลแล้วปูโยก็รู้ทันแล้วครับแล้ววางยาวๆครับฝั่งนี้ก็มงเช็ดมาไม่มีใครเสริมนะครับแท็กจ่ายมาก็ติดเวียร่าครับเวียร่าไปที่โยฮันครับครับฝากไว้หน่อยครับลุงลุงฮะลุงคืนไปที่ครับครับโอ้ยปักกีสองไม่เข้าครับเป็นบอลของโยฮันครับโยฮันครับ speed ไปเองฮะข้างในมีลูมินิเก้คนเดียวครับต้องเปิดแบบนี้แล้วมงเช็ดลูกนี้ลงพื้นเข้าไปเลยครับสองประตูต่อหนึ่งโอ้โห ก็ให้ลูมินิเก้ครับใช่ว่าลุงจะยิงได้อย่างเดียวมงก็มงได้นะครับนี่ขอ test หน้าผากหน่อยฮะโยฮันครัฟกล่าวไว้ <laughs> เอาซี่เอาซี่นี่มีกระตุ้นแฟนบอลนะครับให้เชียร์ส่งเสียงดังๆหน่อยครับนี่นี่โอ้โหมาดินี่ไม่ขึ้นนะครับนั่นไงครับมีคนข้ามคานแล้วฮะ มาดินี่ครับกระโดดข้ามคานครับ <laughs> โอ้ข้ามพวกเดียวกันเองครับดูฮะเปิดเข้ามาแล้วขึ้นเทคสูงมากครับคนเดียวแล้วมาดินี่กระโดดข้ามคานครับ ไม่ได้ยิงข้ามคานนะครับกระโดดข้ามคาน เอาละครับความได้เปรียบกลับมาฝั่งคุณอาร์มแล้วครับแบบนี้ ไม่ว่าใครจะชนะสกอร์เท่าไหร่นะครับผมจะเป็นฝ่ายเข้ารอบแบ่งกลุ่มทันทีนะครับผู้แพ้จะตกรอบไปสายล่างไปแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่เป็นการเจอกันระหว่างผู้ชนะกับผู้ชนะนะครับแข่งกันมาแล้วคนละหนึ่งแมตช์นะครับชนะด้วยกันมาทั้งคู่ถ้าเกิดชนะแมตช์นี้อีกก็จะผ่านเข้าไปสู่รอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติเลยนะครับ เอาละครับ อีกประมาณยี่สิบนาทีครับคุณแท็กต้องเร่งเครื่องทำเกมลุกขึ้นบ้างครับซิโก้ตักมาลูมินิเก้หมายถึงฮะ โอลิเวอร์คานครับออกบอลเร็วไปที่โรเบโตคาร์ลอส พอลสโคซิโก้มาที่ซิโก้ครับซิโก้จ่ายปั่นปั่นไปดักได้ครับมาดินี่ เวียร่า มาที่เบคแฮมครับเป็นโอกาสของคุณแท็กบ้างครับจะเน้นจะบรรจงได้แค่ไหนแต่ก็ติดซิโก้ครับลูมินิเก้ พลิกซ้ายพลิกขวาแล้วแทงทะลุช่องแบบนี้โยฮันครับจับดีครับยิงลูกนี้สามประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห แทงขาดเลยครับลูมินิเก้ทั้งยิงทั้งจ่ายครับ แล้วเป็นโยฮันคไรฟ์หรือว่าโยฮันครับนะครับ ดูฮะหมดจดเลยครับโอ้โห จ่ายอ้อมตัวเบคเคนบาวเออร์ครับปู่บาวเออร์พลาดท่าเลยครับตำนานเยอรมันด้วยกันนะฮะ ลูมินิเก้จ่ายตัดหลังเบคเคนบาวเออร์ครับสามประตูต่อหนึ่งครับเป็นประตูของคุณอาร์มจากโยฮันครับครับนาทีที่เจ็ดสิบหก เอาละฮะสองลูกครับคุณแท็ก ไมเคิลเวนครับลงมาใหม่แล้วจ่ายก็ติดซิโก้ครับซิโก้ยังไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับ stamina หมดแล้วนะครับ เอาละครับเป็นจังหวะบุกของคุณอาร์มอีกครั้งหนึ่งครับ การรับที่ดีที่สุดก็คือการรุกนี่นะครับลูมินิเก้ลูมินิเก้โอ้โหเปลี่ยนฮะ โยกมาขวาแล้ววนกลับเข้าซ้ายโดนดักเลยครับเป็นโอกาสของคุณแท็กครับต้องเร่งแล้วฮะอย่างน้อยเอาคืนมาสักหนึ่งลูกก่อนครับโอเว่นโอเว่นโอเว่นแตะแตะหลบคาฟูไม่พ้นครับเป็นบอลของคุณอาร์มครับจะสวนขึ้นมาครับแทงมาที่ลูมินิเก้ซีโก้ฮะซีโก้ครับจ่ายคืนมาที่ลูมินิเก้ครับ speed มียิงเข้าไปต้องทุบออกไปก่อนครับโอลิเวอร์คานแม้จะไม่ใช่ iconic moment นะครับแต่แหมชื่อชั้นลุงยังไงก็ต้องเป็นลุงอยู่นะครับ จ่ายมาแบบนี้ครับลูมินิเก้ฮะดวลกับปูโยลูมินิเก้มาเอง fake shot หนึ่งทีล้มไปหนึ่งคนแต่ว่ายังมีโรเบโตคาร์ลอสครับแหมมาซ้อนได้ดีครับต้องเคลียร์บอลออกมาก่อนครับ อ่ะยังได้บุกต่อครับคุณแท็กบอลมาอยู่ที่อิเนสตาครับสองนาทีจะพอหรือเปล่าไม่รู้ครับลูมินิเก้ย้อนมาที่เวล่าเวล่าคืนไปที่ลูมินิเก้มาที่ไมเคิลโอเว่นยูไนเต็ดเซฟโอลิเวอร์คานโอ้โห ยังไม่ยอมครับโอลิเวอร์คานยังไม่ให้ลูกที่สองครับบักกี้ซองเติมขึ้นมาเติมและเติมต้องเสิร์ฟให้สุดครับแอปอิเนสตา สองประตูต่อสามครับจริงๆต้องวิ่งไปเก็บบอลนะครับทุกคนโอ้โห แม่มันจะหมดเวลาอยู่แล้วครับเอาคืนมาอีกหนึ่งลูกครับ มาช้าไปหรือเปล่าครับประตูนี้โอ้โหแต่ก็ <laughs> อย่างดีกว่าไม่มาครับมาช้าอย่างดีกว่าไม่มาครับ อย่างน้อยแหมถึงมันไม่ทันแล้วนะครับก็แพ้ไม่ห่างเกินไปครับ มันจังหวะ จวนตัวจริงๆครับโอลิเวอร์คานปัดไม่ทันครับอิเนสตาครับ ประตูที่สามมันอาจจะมาช้าไปหน่อยหรือเปล่านะครับ <laughs> แบบนี้เคลียร์เวลาก็คงหมดเวลาแล้วครับนั่นแหละฮะ โอ้โหคุณแท็กมาได้ประตูที่สองเนี่ยนาทีที่เก้าสิบบวกห้าเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ทันแล้วครับเกือบจะได้เห็นช่วงต่อเวลาพิเศษถ้าเกิดเสมอกันสองประตูต่อสองนะครับสุดท้ายนะครับแมตช์นี้คุณอาร์มครองบอลน้อยกว่านะครับแต่มีโอกาสยิงไปถึงเจ็ดครั้งเข้ากรอบห้าครั้งเป็นประตูถึงสามครั้งนะครับสกอร์รวมคุณอาร์มชนะไปห้าประตูต่อสี่นะครับผ่านเข้าไปสู่รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม C นะครับส่วนคุณแท็กนะครับแพ้คุณอาร์มก็ตกไปสายล่างไปเจอกับคุณชุบนะฮะคุณชุบก็ชนะคุณแท็กอีกนะครับทำให้ตอนนี้คุณแท็กตกรอบไปแล้วนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ